ใจตามเล่ไม่ตอบยิ่งอีไตกันนะไม่ดังตีคนแรกกันนี่ วัดไม่ตื่นนะ ได้ยินแต่เสียงไอ้ข้างโรงเออเล่นไปก่อนจัก อันแหละเด่นตึงตีนี้เนี่ย พอก้องเจ้านี่เด่นเออ อันหรือว่าอาคุณดาบ อันในที่ว่าอยู่ในนครของเรานี่ อันนี้ ถูกประหารชีวิตเสีย เพราะว่าพอก้องเด่นนั้นได้ลบเป็นชูกับพระสนมภายในวัง ของพระกษัตริย์รามอินทรา อันในพระองค์จับได้แล้วก็ทรงรับสั่งให้ประหารชีวิต แล้วแม่ของเจ้านี่นางจันอ้อมนี่เด่นเออ อันแล้วก็เป็นโรคหัวใจวายตายก็ไปพร้อมกับเพชฌฆาตตอนลงดาบกวนก็อย่าต่อนะ ไงกูแรงมั่งได้เพลนี่แรงมาก อันใช่กูตด แม่มันนั่งคิวจ้ะ ไอ้อันตดเสียงดีแต่กลิ่นต้องปรับปรุง บางทีหนังในรัฐกะตัดหนังในร้านหมูกระทะกะตัด รอยไตแต่นี่ดีอยู่จริงนึงเพื่อมันไม่ตกบนโรง ถ้าตัดบนโรงนายตับดูดกลางเลยแล้วกูบอกไป ตดหมาพิฆาต ตดบาตาลูกควายอยู่อะ เออร้อย นั่งมองคิวแต่ลุงชากุล อันนี้ ลูกทิศคนที่จ้ามก็ให้ใจมุนใจไม่ปักบอก ใจก็น่ารู้แล้วแหละ ใจแล้วกูเล่งเหล็กบงเหลืองแล้ว หมอสู้นี่แรงมากจริงใจวะ ได้ก้อยตี เออ อันนี้ อ่ะตึงตีนี้ก็ก้อยอบองให้ไรปอลง ไม่รู้กูเหนื่อย เหนื่อยก็ยบองป่านี้ จุดจีนแล้วเลย เออ จริง อันนี้ ตีนี้กันแหละเด่นเออพอก็ได้เอาเจ้านี่มาเลี้ยงไว้ตั้งแต่อายุช่องควบจนบัดนี้อายุสิบแปดปีแล้วก็ให้บวช อ่าให้ชื่อว่าเจ้ามานินเรื่องรัก ให้บวชนั้นนะตั้งแต่ว่า เน้นบวชไปกะตาวัน บวชแล้วเตียจีบลูกเจ้าก่อนแล้วบวชเฉย อันได้ข้าวว่าวันก่อนนั้นนี่นะไปตักบาตร แล้วพอไปตักบาตรตึงปอตีเนียน เอาจอน อ่าเอาฝ้าบาตรยิบจอนก็อันนี้แล้วพลัดมาในบาตรตุกตี อันนี้แล้ววันก่อนยืนยืน ไปยืนบาตรบ้านนู้นจ้าว่าเต้าเต้านู้ บ้านนั่งปีจานปลานู้ อัน ไปยืนเต้าเต้าปลานู้เสียงวัดเปิดบาตรตั้งไว้ตั้งนานก็ไม่ใช่บาตรไอ้ ช่วยอ่ะเนี่ย ผมภาวนาจนลืมไปฮะอ่ะ ภาวนาจนลืมเปิดบาตรนั้นมันอดนั่นนี่นะ เออแล้วไปยืนแล่ลูกเจ้าก็ตีตู้กลัว แล้ววันก่อนก็เหมือนกัน วัดเราได้มีการเทศมาจัด อันนี้ก็ได้ไปมุนพระ อ่าวัดชะเรียงมา อันนี้ถึงปกตินี้ก็เขาไม่มาซาครูที่เราไม่ได้มาจำ พอล่วงก็เลยให้เน้นขึ้นแทน ให้ขึ้นเทศขึ้นชั่วเต้นแล้วก็เลยก็เลือกเกินว่าเน้นนั้นเทศได้เทศดี เทศได้ชุดยอด อันนี้แต่ว่าเชื่ออย่างเดียว อันนี้ไปจัดลูกเจ้าเขากลับมาครีน จริงไหมอ่ะเน้น ไอ้นั่นมันหล่นไปถูกกันหลวงพ่อและล่นไปเพื่อกลางโบสถ์ ไม่เลยได้ แล้วลูกเจ้าก็เหมือนกันเดี๋ยวได้ก้าวว่ามายิกกัวเก้าบนธรรมะแล้วจริงไหม ไอ้อันถ้าแอบขึ้นแล้วก็เด็ดเด็ดไม่กับไม่ใจมา ไม่รู้ปกติวนไรจักไม่เกลี้ยงหรอก ไม่เกลียไรวน เอออันนี้ แล้วพอหลังจากจวดเจ็ดคืนนั้นเราก็ได้รับนั่งตะลุงมาเล่น รับนั่งตะลุงในชมรมเนี่ยหนังตะลุงมโนราเพลงบอกเนี่ย จอยเจียงลง เจียงลง ได้รับนั่งในชมรมเนี่ยที่ว่าอาจารย์มนใจเป็นประธาน รับนั่งอันมาจารย์เล่นดีเด้อเอ็ด ก้อยอยู่ เยาวชนเก็บศพนั่งชอบนพดล ก็ว่านั่งนพดลตะลุงซากุลเอออัน เออ กี่ครานี่ใต้กลางแป้งไม่ไปหนังมาหนังกลางมิกแล้วหรอก ปกติจะไปหนังยิบรูป ปกติหนังยิบรูปแต่คืนนี้หนังกว้าวปัดลม ใจก็ร้อนก็เลยจ้ะ ให้รู้กว้าวใจไม่ใจตุกสักแต่อย่าทำเต้าความสุขเพื่อนต้นแรงไปแต่ต้นก่อน เอออันนี้สวัสดีอ่ะตุกกันนะมากันไล่คุณคืนนี้อ่ะนู่นลาชุดอ่า ปาตากามาลาชุด เอออันนี้มากัน อันนี้ ร้อย มากันไล่คุณแม่ก็มาพ่อก็มาอันนี้พ่อแม่นายนั่งมาไล่ตานวันนี้มากันไล่นั่งนั่งจบ นั่งคิวอาจารย์มุนใจนั่งอภิรักษ์นั่งจักริดนั่งพิจาร อ่า เออลำ ใจปักพวกมึงก็มา ใครใบอัน ไบรอันหน่อยไบรอันอเมซอน ไบรอันอเมซอนเออ อ๋อไบรอันอเมซอนใบก้นแมลงสาบเออตราขาเปลวแขก นักร้องชื่อดังก้องภาคใต้ ชื่อดังเออ นักร้องเพลงอะไรไอ้หัวใจช่างกัง ดึงดังไอ้เพลงเด้อ หัวใจดึงดังแล้วนะเออหัวใจดึงดัง ไบรอันอเมซอนใบก้นแมลงสาบตราขาเปลวแขก ร้อยนักร้องนี่ อันนี้ เออแล้วอัลบั้มนี้หัวใจตั้งจุดเลย หัวใจตั้งจุดเออ เพลงแรกหัวใจดึงดัง เพลงที่สองหัวใจบายพาส เพลงที่สามกวกที่หัวใจ เพลงที่สี่ ปั๊มหัวใจ เพลงที่ห้าหัวใจวาย เพลงที่หกหัวใจหยุดเต้น <laughs> ไม่มัวตายแล้วตั้งจุดแล้วเพลงนี้แรง เออ มือกายหน้าผากอย่าร้องละ คอย cover คอย cover แหม่ม cover ดีนักร้องนี้จริง เออขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอันเลยสนับสนุนนักร้องคนนี้ก็น้ำยาล้างโดตราโดวรวิทย์ <laughs> ให้โรเกียวไรกับนางวรวิทย์แล้วเออนุก ชิงดังอีตายองเลยนางวรวิทย์ตั้งเล็กภาพก็ยันลุดเฮ้ยอย่าแรง ช่วยหัดวิธีดี <laughs> เออจงสี่ไอจงหนึ่งสี่เจ็ด อันนี้ ไม่น่าออกจงนี่กว่าน่าออกจงไรจงคลอดจงคลอด <laughs> อย่าลึงนักแรงเล่นคืนนี้เรานั่งเด็ก เรื่องลึงลึงมันอีเรื่องดอก็ไม่แรงไอ้ตองเออ มันอีดอก็ไม่แรง เรื่องอีเรื่องดอก็ไม่แรงเออ ก็ไม่ใจแรงที่เราเรื่องอีเรื่องดอมันเป็นเรื่องไม่ดี แรงใจเราอีดอนไม่ไม่เรียม ไม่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 มันไม่โตกได้เลยนี่เรื่องอีเรื่องดอนี่ มันไม่ใจนาแรงต้องเออเรามันนั่งเด็กนั่งเยาวชนนั่นแหละเชี่ยชื่อโรงเรียนเม็ดกันมาแรงเรื่องอีเรื่องดอเออมึงก็หยีจิบแล้วอีดอน <laughs> แล้วแกว่ารวมมารวมเรื่องนะเจ้าวัน เลย อันนี้จริง อันแหละแล้วนายล่ำก็เหมือนกันไม่ได้เล่าแล้ว แรงเน่นป่อยแรงจ้านแล้วนะ เออ ไม่ได้ทำได้พิตีไม่จ้านนี่แรง เรื่องอะไร และจริงไหม จริงเลยเอ็นนายต้องมาบอกจ้านวันนั้น ไปบอกเหยียดแม่ได้แล้ว ฮะมาไปบอกเหยียดแม่ได้แล้ว กูไม่จะแรงได้ตี แล้วนายต้องต้องน้อยเอาโบลงไว้ยังตั้งไรต้อง ต้องนี่แหละต้องวัดเราเนี่ย <laughs> ไม่ปักยิ้มกูตอบไอ้เพลด ปากอีเหยียดแหม่ม ไปบอกได้ มามาไม่กับ ไม่จริงนะ เกือบ เกือบวะ บอกไหมนายต้องบอกว่าคืนนั้นไอ้นายล่ำย้อนไอ้เนนกินนมโกกับลูกเจ้ากับ ทีนี้ ยอมรับยังไงปลิด แต่มึงไม่ยอมรับกูให้เดินรอบบ้านนะเจรถก็ไม่ต้องเอา ยอมรับยัง ยอมรับยังไปตามเจ้าของหมวกตานุมาแล้วเนาะ <laughs> เคยลาเจ้าของหมวกนาคมเลย นาคมน้อยสารวัตรอาคม นี่เงอ หุยไอ้ จอยบาดวานกูเร็วเลยให้ร้อยอาคม แม่มกุนกลมกันในปรีเด้อ เออ ให้ร้อยหนูเชียง หนูเคยเปิดนั่งหนุมานจงไปเตือนมาถึงนี่แล้ววะ ก็เล่นอะไรเอง ไม่ใช่จุดนั่งหนุมาน ไม่รู้เหมือนเลย เออ สมลอยงาทำเต้าแล้ว ไม่ใช่นั่งตาตีตีเล่นสมอเก้าบงอยู่ สมอว่าช่องบงดูของเขา ร้อย เออต่อตาใบจาก น้องแต่บอเบิ้ลเออเดี๋ยวที่เคลียร์กันก่อนติ มึงไปปากเปรตได้ไว้แล้ว แล้วก็ นั่นน่ะที่พอหลวงแรง แล้วมึงไปบอกแกใช่กูไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเลยแกรู้ปื้อกูลาวใช่เหอะเหมือนกันเลย อันนี้แล้วไปย้อนใช่ ไปย้อนในจันหัวกำ ไอ้นี่ไม่ได้จันบอกลงเออแหลกว่ากำมากันก็เรียกว่ากิน โอ้นี่กินได้เหรอว่ากำอันเลย มันปิดเหมือนกันเป็นแหละ ปิดเหมือนกันเป็นเปรี้ย เวอร์ตันบอกเองเวอร์กันเล็กว่ากำมากันอันเล็ก เออไอ้ตองบอกผมว่ากันเล็กว่ากำมากันก็ไอ้เรียกกินไม่ใช่เรียกจัน แล้วมันปิดปืนแล้ว ก็ก็ไม่ให้จันว่ากำมันไม่จันว่ากินนี่ แล้วก็ไม่ให้กินไงเออก็ไม่ให้กิน แล้วตีคือเติ้นกินมากอ่ะ ไอ้ตีเติ้นกินมาก แล้วตีเติ้นกินมากเลยเห็นไหมปิดไรไอ้อันจานกินในพอเปรี้ยวปากยันหูแดงแปรบเหมือนกันแหละ แล่ตีมันขึ้นไม่ขึ้นปืนทำได้กินเหล่ามากกัน โอ้เออจริงนะเนี่ยนะ เออ ฮะ ไม่ได้แล้ว ก็ว่าไม่นายตาแล้วเห็นปลื้อแล้วกูนั่งอยู่หลังจอ อย่าไปมั่วเขาแล้ว อยากเห็นไหมนะเจ้าผมได้ตอกโก้ไปตั้งกลางโรงเฮ้ยอย่าปรีด แม่มจากกลางอย่างไอ้เอ็นช่องกลางแล้วไม่ต้องต่ำเต้า โอ้ไม่ไม่มานอนอยู่นะ <laughs> ก้อยไม่รู้ก้อย เออ เราอีเตย จริง เออนั่งไอ้ดีตาจูอย่าแต่ลูกเล็กนักแรง <laughs> แล้วต่ำเต้าโมนารงกูไม่ตีแรงด้วยแล้วนี่ <laughs> แรงมาเกลียดแม่แม่มึงจี้กี้เกิดปากมาว่าปลื้อ <laughs> ไม่รู้แรงหยัดแม่เลยหนักวันวันคืนคืน ปลานูก็ไม่หยุดจริงอะเหลือเทเล่นเรื่องติ อีกรอบเจียวบงเลยจากหนึ่งไม่ตึงตี <laughs> เออแล้วนายล่ำก็เหมือนกัน แล้วกี้ย้อนกนนู่นกนนี่แล้วได้ก้าวว่าเวลาตักบาตรตักเรื่อยนี่ยืนอาไปขึ้นอาไปตักบาตรบ้านก็นี่มักจะขึ้นไปตักเก่งเอง ขึ้นไปตักใส่ออกแมนเลยกันยัดไอ้มันตักมันตักเงือกมั่งง้างมั่งเลยแต่ปืนไอ้เด็กอุบาทเลย ตักเองใช่เลย แล้วได้ก้าวว่าคนมันโม่จีจงโม่จีจงคนมาว่าเราเรา ไอ้นู่นคนไม่พอหลักกันนู่นนี่เราก็จะก้องเรือน เจ้าของเรือนว่าเออเอาไปถ้าเอาไปให้อิ่มเลยวะ แล้วใจตีก็แรงปานนั้นนะก็เห็นผมน้ำเหมือนโจรเลย <laughs> เออจริง เฮ้ย แล้วนายต้องก็เหมือนกันให้เรา เกี่ยวอะไรผมเล่าเราตอนอาจารย์ นายต้องก็เหมือนกันแล้วกี้กลาดแล้วกี้กลาดแล้วตุกจริง กี้กลาดอีไตกี้กลาดกับปี้วอนไรของจ้านเอาไปอุดรูกุดใช่ไหมแล้วไปอุดใช้ กลาดปี้มันอีแยง <laughs> ปี้ไอ้ไรแยง ปี้กระเจย เชี่ยววันใช่ว่าปี้กระเจยนี่ อย่ามายุ่งกับตะกูวันมีคน <laughs> เหมือนนั่งจอบแถว <laughs> วงมีคน วงดำกันเจ้าแรงชอกฟลอก อูบาท <laughs> เออ นั่นแหละแล้วกลาดปี้ไอ้ไรมันเองปะปะปะปี้แม่ไม้พอลง อ้าวปี้แม่ไม้ ปี้แม่ไม้อันนี้ปี้แม่ไม้ แล้วไปกลาดไรปี้แม่ไม้น้องไม่น่ากลาดเพื่อปี้แม่ไม้กันไกลนอนไม่ใช่เชื่อในมันเอาตำปวดซะละ ใช่เชื่อในไม่พอนี่นี่นี่ก็ประกาศแล้วหนูไอ้ใช่ผ้าอนามัยกัน ไอ้ตีใช่ปลื้อนี่เอาหน้ากาเคยมาใช่ก้อยไม่รู้ใช่ปลื้ออยู่ดิ เดี๋ยวพลิกหน้าพลิกหลังอยู่ ให้รู้ใจปลื้อ มึงเอามวนในกลมมันเอาด้านก้าวมวนในกลมตึงมึงติดตึงบอทีนี้ว่าเจ้าแล้วมึงก็ตกออก ใช่อะวิธีขจัดขนแบบง่ายๆใช้ตายเบาหลำ <laughs> ซอกปลอกซะ เออน่าลองทำเวอร์มึงกะอูบาทเวอร์ แล้วขี้กลาดอีตาย ขี้กลาดใจฮะกับพี่ พี่มันอยู่ตัวบันเปลือที่ขี้กลาดอะ ฮะว่าพี่มันอยู่ตัวบันเปลือ เคยเห็นแล้วไหมกับพี่ เคยเห็นพี่แล้วไหมถ้าเคยเห็นแล้วกลาดแล้วจ้านไม่หวาแต่นี่ชูเคยเห็นแล้วไหม มาไม่กับ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น แล้วมึงกลาดอะไร ไม่เห็นแล้วมึงกลาดเฉยอ่ะนายทองฮะแล้วถ้าเกิดว่าเคยเห็นไปถ้าเคยเห็นกันแล้วเราเป็นเกลือกันเมื่อผมกับหลวงจิตแล้วไม่ดีว่า ถ้าเคยเห็นเราเป็นเกลือกันไม่เลยว่านี่เราไม่เคยเห็น นี่ตึนก็เหมือนกันเลยตีนี้ตีตีได้มาบวชอยู่นี่นี่ผมโรเหมือนกันไว้เลย โรว่าปรือตึนก็คลาดอยู่เหมือนกันในหนึ่งสิ่งเลยแต่ ไม่ใช่ปี้กันแล้วกันแหละ คลาดได้แต่เราไม่ใช่ปี้ ต้นนะคลาดสระอีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ปี้แน่นอน คลาดสระอีแต่ไม่ใช่ปี้ อันนี้ คลาดสระอีแต่ไม่ใช่ปี้แน่นอนเลยดิจัดโรดิ <laughs> รู้ว่าหยัดแม่เลยให้กูรู้นี่ว่าแกคลาดสระอีแล้วไม่ใช่ปี้ ไอ้ไร งอ <laughs> ปี้ ไอ้ไรสระอีแต่ไม่ใช่ปี้ ไอ้ไรแกดังเหมือนอึ่งอ่างอยู่ไหนล่ำต้นกระหนึ่งสิ่งอยู่เหมือนกันเลยสระอีแต่ไม่ใช่ปี้ แงว กราดไอ้ไรสักทีไอ้ต้องว่าปอล่วงกราดอีไอ้ เอ้ยอย่าแล่งตีเจ้าปอกูเนอแล้วจอกปลอกแล้วมาแล่งกับจ้าปลื้อโจปากเจ้าว่าพอแล่งเรื่องอีนี่ พอแล่งอีแล้วรู้ทึกปลื้อโจ ไอ้ปลื้อโจปากพอแล่งอี ไอ้อีปลื้อโจเอ้อีก็บอลหนังไอ้ดีนะ เออ เอออันละทีนี้ก็ไปเดินบาดกัน แล้วก็อย่าไปตาเล่ตาลอย อันแหลกว่าไปในแกลบคำมาเลโนรา เลโนราไรเลโนรามดไอ้มดน้อยยอดระบำ นี่อันนี้ นกอีไตโนรานี่พอลงเออเปลือกกระเทยทั้งโรง เออน่ารัก จริงเป็นผู้หญิงที่ยืนเยียว น่ากราดตาเลือดแรงตี เออ น่ารักอีไตนี่บนโรงเราอยู่ไอ้โรยังเคยเป็นกระเทยมั้ง อันมือตับก็ยับตุงติงน้อยๆกูไม่เคยไว้ใจมัน แกจัดกับน้อยตับมันว่างเปรียบนะจัดก็จัดตะเบิกโรงกูให้แล้ว อ่านู่นโนรากองมาแล้ว โนรากองอันอันก็ถือว่าดีอยู่เหมือนเลย ใจอะตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง <laughs> อย่าไปล้อเล่นผีล่วงก็ เออ รออีใจ น่ะไล่คนวันนี้เออเฟลชชี่บอยก็มาอ๋ออดีตเฟลชชี่บอย อดีตเฟลชชี่บอยเออ ก็อีพี่มอดพี่มอด อ๋อพี่มอดเออ อำลาอันนี้เฟลชชี่บอยแล้วประกาศเล็กสามวันตีแล้ว เอออุตส่าห์เป็นได้ตั้งสามปีลาออกไงไงบัตจี้คนตายโอ้ เขาแกล้งกันในเปรเดอร์ เขาแกล้งเออ เอออยากขึ้นขึ้นลงลงกันนักเลงตะโมสู้หนังไอ้ตินกันสักเดียวกูไว้หัวเดอเขาแล้วนี่ ไม่ด้านเยอะอีไตเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่ เออหนังไอเดียลันเซ็ตเดี๋ยวกูเลี้ยงเซเว่น ต้องโก้มันป่านนี้เลยตอนมันเอาหมดเปลี่ยนเนี่ย เออไปกันถ้ากันยีลง ถ้าเกิดว่าอีลงหยิบรุมนั่งไว้ถูกจ้างนะนั่งจบนะ แล้วไปบายิ่งไปไหนก็ได้ตามใจจุเลย เออแล้วก็ไปกันแล้วนี่จ้านกะเตดกันวันขึ้นนะ เออแหล่ไรไหนต้อง ให้โรวันไหนนี่หัวตีกาวเลือแล้ว เล่นในเรื่องอะเล่นในเรื่องโอ้เออนะ เออเก็บเล่นตอนนี้ตีเก้าแล้วนี่เออ เออกันนั้นจ้านไปแล้วอันเลยแหละก็อย่าลบไปกำกันแล้วอย่าไปตะเล่ตะไลกันตีในจ้านกะตีกันวันขึ้นแหละจ้านไปก่อน พ่อหลวงจูไปแล้ว ที่ตะลำตะทองครับเราไปเดินบาทบ้านเดียวกันพอนะฮะ ให้ร้อยก็แบบ เราไปเดินบาทบ้านเดียวกันพอ ไปเดินบ้านก้อยครับ ไปเดินบ้านตาพันไอไปเดินบ้านเพ็ญพันเนี่ย ไปเดินบ้านเป็นปัน ใช่ ลูกสาวของตาพัดเนี่ย บ้านเป็นปันเป็นพร ใช่ครับ แล้วไปเดินใจบ้านนั้นละน้อง พอล่วงสั่งไว้แล้วเจว่าอย่าบายิ่งเราไปใจบ้านเดียว ผมสั่งให้น้องเป็นพรเนี่ยหุงข้าวไว้ให้เต็มหม้อแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไปเดินบาทบ้านเขาบ้านเดียวก็พอฮะ แล้วพอล่วงสั่งไว้แล้วใจว่าน้องว่าอย่าบายิ่ง แล้วพอล่วงพึงสั่งว่ามาดมาดอย่าไปตะเล่ตะเล่เตะหน่อยอย่าไปบายิ่งแค่ไหน แล้วใช่ละ ไปใช่ กูตามมึงที่ตันมาต้องหาว่าปรือ ตามไรตามมาเลย เน่นนี่ตื้อชิ้นไร ชิ้นจิบ นี่ตื้อชิ้นจิบใช่แล้ว เน่นตื้อชิ้นจิบแล้วมีชิ้นก็ในมั่งตีว่าแม่แม่บายิง มึงตอบกูมาสักก็ตันมาแล้วกูจะยอมปลีกายทวายหัวดอให้มึงเลย ทำไมตาลำพูดแบบนั้นกาเตยเหรอไอ้เพลงนี้กันนี่ ตุงติง มโนรากองจ้ะ เอออย่าแรงตาหนูปีเบากูมาเคยนั่งดูปะ นั่งน้องดูวันตึงจิ้นเออ นั่งน้องดูร้อย จริง